ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านทุกคนทุกหม่องทุกบอนทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้ผมอนันต์ทั่วนะครับนะพาพ่อแม่เอ่ยน้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะหางัวไปเลี้ยงหาพันพ่อซอกเป็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอานะครับนะเอาครับพิกัดมื้อนี้อยู่บ้านน้องสาวครับตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับอ่ามาเบิ่งนะครับมื้อนี้ เจ้าของเพิ่นสิมีงัวให้เฮาเพิ่นสิเปิดราคาอยู่จากแม่จากตัวเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ว่าสิมีตัวงามตัวถึกตาถึกใจส่ำใด ขั้นมีตัวมักนะครับเนาะเบอร์ผมขึ้นในทาได้พี่น้องเด้อเบอร์ผมขึ้นไปทาแล้ว หรืออยากมาเห็นตัวจริงอยากมาจับมาบายมาลุมมาค้ามาเบิ่งเอานะครับก็สามารถมาได้นะครับตามที่อยู่ผมแจ้งไปข้างหน้าเลยนะครับเนาะบัดนี้ไปพอกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สังคมนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับนี่อาจารย์สังคมเป็นเจ้าของงัวนะครับเพิ่นเป็นราชการเกษียณเนาะ
ครับครับครับ
ราชการเกษียณมานี่เพิ่นมาเฮ็ด เกี่ยวกับไอ้
ไรหน้าสวนผสม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไรหน้าพร้อมผสม แต่ว่ารายละเอียดต่างๆนี่เพิ่นเฮ็ดอหย่างแน่อยู่ในนี่เนาะครับเนาะผมก็จะให้เพิ่นบอกพี่น้องตอนท้ายๆคลิปเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับอ่าไอ้คุณพ่อครับมื้อนี้มีงัวเฮาสิขายอยู่เปิดราคาอยู่จักตัวครับ
อยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัวเป็นแม่ม่านแม่ท้องจังไดครับ
แม่ม่านนี่อยู่สองแม่ แล้วก็แม่ลูก แม่ลูกก็คือสี่ตัวกับลูกเด้
อืมแม่ม่านสองแม่ก็อยู่โคมหนึงเนาะ
ครับ
รวมสี่ตัวเนาะพี่น้อง
กับโคมหนึ่งครับ
เอาครับบัดนี้ มาเบิ่งโคมแรกโคมนี้นะครับแม่นี่ม่านเนาะ
ครับ
บัดนี้แม่นี่ม่านกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ แม่นี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับพอ
แปดสิบห้าครับ
แม่นี่ห้องไว้ครับแปดหมื่นห้าพันครับ
ครับ
เป็นงัวลูกตัวไหนครับในท้องนี่
แม่ลูกอ่า เค เอฟ
เป็นงัว เค เอฟ สามหนึ่งเนาะอ่าใบใบยืนน้ำผมเลยเนาะครับเนาะ
ครับเคเอฟสามหนึ่งครับ
<coughs> เอาครับเบิ้งเนาะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่งครับนี่เพิ่นทับไปวันที่สิบพฤษภาคมหกสี่ครับ กำหนดคลอดไปที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกห้าครับนี่พี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งทองครับบักนาล้อครับ <laughs> พอพันกำลังดังมาแห้งครับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านเห็นแล้วครับลูกเพิ่นนี่โอ้ขาขับมาเบิ้งแม่นี่ครับแม่นี่เป็นงัวพุ่มๆนะครับ ความสูง มีร้อยสี่สิบสามบวกครับ เลิกครับแม่นี่ได้เลิก ขอบหูมีดำครับขอบตามีดำ บาดนี้มาเบิ้งท่านดากทั้งหางครับโอ้แม่นี่เลิกอีหลีครับหนาครับ โอ้บรรทายหนาตึบพี่น้องหนาตึบนมสวยชัดเจนเนาะ
ครับ
นมสวยชัดเจนครับประเภทเล็บครับสภาพเล็บอ้าวสภาพนั่งฟาดนั่นเล็บครับดีครับ
ครับ
บางโค่นหางครับหางเบียงได้พี่น้องนี่หางเบียงแล้วโค่นหางไงครับนี่ โค่นหางไงโอ้เล็บดีโอ้หนาครับ
บ่บ่มีตำหนิครับ
บ่ท่านมีตำหนิมองไหนลูกในท้องนี่ลูกลูกตัวใดครับ
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
ครับ
เอาพี่น้อง ว่ามันนี่กะ พฤษภามาฮอดมื้อนี้กะหาเดือนเนาะพอเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบสามครับบันท้ายใหญ่หนา อ่ะพี่น้องมักแบบนี้เด้อครับงัวพุ่มๆแบบนี้ครับนี่ งัวมูนี่นี่บ่ได้กินยาอยู่บาง สองมือกับบ่บุบ
ครับ
บีบบ่บุบไปได้ตัวนี้เนาะบ่เลิกครับมาเบิ่งน้ำใต้น้ำรางเพิ่นเด้อครับพุ่นน่ะ
ครับ
ลึงยาวอันลาเด้อครับ ป้านลึงยาวครับท้องปานท้องสร้างว่าแม่นนี่เนาะ
ครับ
แสดงว่าเทิงเพิ่นม่านท้องนำเนาะเพิ่นม่านลูกนำ
ครับ ครับ
พี่น้องได้ไปกลับไปรุ่นเอาครับว่า เค เอฟ หก ไอ้สาม สาม หนึ่งนี่ครับเป็นตัวเมียตัวผู้แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ติดแน่นอนครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ตรวจเนาะพอเนาะ
ครับบ่ได้ตรวจครับ
อืมบ่ได้ตรวจท้องครับแต่ว่า
มันมาหลายเดือนแล้วก็เลยว่าเอาเขาประกันให้ผมก็ซื้อเขาเจ้ามา
อืม ขั้นพี่น้องมาเบิ่งเอานี่ก็สามารถตรวจได้เนาะ
ครับ
สามารถตรวจได้เพราะว่ามันเพราะว่ามันเรียบร้อยแล้วล่ะครับนี่ <laughs> ปานนี้แล้ว
ครับ
ท้องมันก็เย่แล้วเด้ครับนี่ ท้องเริ่มเย่แล้วครับโอ้ใหญ่ครับตัวนี้บ่นั่นดอกครับบ่สูงดอกร้อยสี่สิบสามประมาณนี้แต่ว่ามันได้เลิกครับตัวนี้ได้เลิกได้หนาอ่างนี่แหละผู้เฒ่าเพิ่นว่าซื้องัว ท้องสร้างอ่างใหญ่แบบนี้ โพนใหญ่จังซี่มันกินหญ้าดีเลี้ยงลูกง่ายเพิ่นว่าซั่นเนาะเอาลองไปเบิ่งพี่น้องไปรุ่นเอา เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับใหญ่บ่ใหญ่งามงามพี่น้องไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้เปิดอยู่ที่ราคา แปดหมื่นห้าพันนาะพอเนาะ
แปดหมื่นห้าครับ
เอาพี่น้อง แปดหมื่นห้าพัน อยากเบิ่งตัวจริงมาลุ้นมาจับมาบายมาค้ำมาเบิ่งได้เนาะครับเนาะมาเบิ่งได้สุยามเด้อครับเด้อ
ก็มาฮอดมาถึงก็ต่อรองกันได้เพราะสิบ่แม่นว่าสิขาย
อืม ไอ
บักใดบักนั้นดอก
อืมห้องไว้ซื้อเนาะพอ
ครับ
แปดสิบห้านี่ห้องไว้ซื้อเด้อครับพี่น้องสามารถต่อรองได้ ส่วนราคารับส่งนี่ก็จะค่อยเว้ากันในรายละเอียดเนาะ
ก็จังค่อยเว้ากันครับ
อืมจะค่อยเว้ากันครับแต่ว่าต่อเอาซะก่อน
คันบ่ไกลผมก็ส่งได้
อืมแปดสิบห้านี่เว้าต่อกันซะก่อนเนาะ
ครับต่อกันซะก่อน
หลังจากต่อแล้วว่าส่งได้ซ้ำใดนี่จังค่อยตกลงกัน
ครับตกลงกัน
อืมโอ้ใหญ่ครับตัวนี้ มันเลิกไหมพี่น้องมันเลิกมันหนังหนานี่ครับกินหญ้ามุบมุบมุบกุโลกใหญ่หัวใหญ่ครับน้ำแต้มลังเรื่องเงาอาดลาดแปดหมื่นห้าพันพี่น้อง
ครับ ครับ
บัดนี้ไปเบิ่งตัวที่สองนะพอเนาะ
ครับครับครับ เดี๋ยวดู
อ่าครับมาเบิ่งตัวที่สองเด้อครับบัดนี้ เป็นงัวเพิ่นว่าท้องสาวพอนะ
แม่สาว ครับ
แม่นี่ไอ้ ท้องกับ ซี วาย ศูนย์กับหกนะครับนี่ใบอยู่น้ำผมนะครับนี่
ครับ
ท้องกับ ซี วายศูนย์กับหก
ใกล้จะออกแล้ว
ไก่คอดแล้วเด้อพี่น้องมาเบิ่ง
นมไข่แล้ว
ท้องลั่นแล้วเด้อครับ สร้างน้ำนมเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นสร้างน้ำนมด้วยครับโอ้นมซีเต่าบักอย่างงามเลยครับนม
ครับ
แข้งขาเล็บดีหมดหน้าขอบหูดำขอบหูดำ ขอบตาดำเอาติดโบสมากครับแม่นี่ บัดนี้แม่นี่ม่านแรกนี่ ไม่กับ ซี วาย ศูนย์กับหกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับราคา
อันนี้ผมเปิดไว้ แปดสิบครับ
อืม
เพราะว่า
เอาห้องไว้ได้พี่น้องห้องไว้ให้เพื่อต่อนะครับ
ครับ
แปดเพียงเพียงกันเนาะแปดสิบเพียงเพียงเอาครับนี่
ครับ
โตทับไปในทอนครับ ซี วาย ศูนย์กับหกพอพันดัง
ครับ
คำ ศตวรรษมาได้เลยครับนี่ อ่าเบิ้งมือทับนะครับสิบสองเมษายนหกสี่ทับไปเด้อครับเด้อ
ครับครับ
มามือกำหนดคลอดไว้สิบหกมกราคมหกห้าเอาปีใหม่นี่ด้วย
ครับปีใหม่แหละครับ
ฉลองลูกใส่ปีใหม่เนาะ
ครับ
โอ้ครับลูกซีวายครับหลายคนหลายท่านถามหาด้วยครับทองซีวายนี่ครับนี่ หลายคนหลายท่านมองหาถามหานะครับลูกออกมาแดงจึงครึ่งอาญานี่ ย่นย่นนั่นหนานี่ครับเป็นตัวแม่นี่โอ้กำไร สร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาลหมดแล้วครับคันลูกซีไว้นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็สูงอยู่เท่าไหร่เนาะคุณพ่อ
ร้อยห้าสิบครับ
มีร้อยห้าสิบอ่าตัวนี้สูงเด้อครับบัดนี้ ส
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ี สีออกเหลืองๆจักหน่อยเนาะ
ครับ
กลายเม็ดข้าวเปียกมาแล้วแต่ออกสีเหลืองจักหน่อย
ครับ
เม็ดนี่เนาะใกล้สีมหาแดงละเอามาเบิ่งด้านหน้าครับอืม ขอบตาดำปันซอเขียนไว้หมดแล้วครับนี่ เป็นงัวทองแรกเด้อครับตัวนี้แข้งขาเล็บสภาพเล็บนะครับ
ครับ
นี่ครับสภาพเล็บดีครับนี่
ครับ
น้ำใต้น้ำดึงเห็นครับนมสีเต่างามๆ
นมปกติสี่เต้าเอาสี่หัว
ลำหางสวยครับลำหางสวยนะครับนี่ ลำหางตรงเครื่องเพศดำล่ามครับแม่นี่โอ้เต่านมสางน้ำนมแล้วครับนี่ นี่ครับผูกไว้อยู่ใน สวนนะครับ นี่ให้ในสวนครับ แปดหมื่นเพียงๆนะพอเนาะ
ครับครับ
นี่ครับนี่แปดหมื่นครับในทองลูกซีไว้ศูนย์กับหกพี่น้องไปรุ่นเอา เป็นตัวแม่ตัวผูนะครับขันผู้ใดได้ตัวแม่ได้ไปก็ ก็ขอให้โชคดีเป็นตัวแม่เนาะ
ครับ
ให้เป็นตัวแม่ ก็จะได้สร้างเม็ดเงินกำไรต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องเห็นเรามาทักโทษถามต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ บอกได้ต่อได้เนาะ
ครับครับ
บอกได้ต่อได้สุดโตนะครับผ้าเบิ้งอยู่นี่นะครับเนาะ
ครับครับ
นี่นี่ครับนี่ นี่ครับเบิ้งนมไก่ก่อนนะครับเนาะ
ครับนม
นี่โอ้เล็บดี
นม บ่มีติงบ่มีหยัง
ส่วนตำหนิอื่นๆบ่มีหรอวะพอ
บ่มีครับ
ดูกสวงกับบ่สุดเนาะ
บ่บ่สุดครับ
อ่าขาบ่ทกบ่ทื่นเอาบ่มีตำหนิครับ
บ่ครับ รับประกันขาทุกทื่น
อืม ตัวแรกก็คือกันเนาะ
ครับ
รับประกัน
ตัวแรกคือกัน
ครับ นี่ตัวที่สองม่านสีไว้บัดนี้ตัวชุด
ตัวที่สาม
เป็นแม่ลูกป่ะครับ
เป็นแม่ลูกครับ
เอาครับไปเบิ้งแม่ลูกครับบัดนี้
เดี๋ยวจะเอาลูกมาเบิ่งน้ำ
อ่าครับบัดนี้มาเบิ้งสุดยอด เลี้ยงหนาเลี้ยงย่นครับเท่าโบสถ์ได้พี่น้องเป็นงัวแม่ลูกเด้อครับบัดนี้ เพียลูกสาวเพิ่นเบิ่งพี่น้อง แดงคักแดงเนี่ย แม่นี่ให้ลูกเก็บสีดีแท้วะ โอ้ผู้ใดได้ไปนี่คักเด้อครับนี่แม่นี่อนาคตอย่างไกลเลยครับนี่ เบิ่งกกหางแดง เครื่องเพจดำล่าม
ลูกเขาก็ได้เก้าเดือนครับ
ลูกเขาจะได้เก้าเดือนติ
ครับก็ถึงปี
โอ้โหครับสุดยอดเลยครับ
ผมว่ามาใส่เมาเนี่ยสะพอมันบ่ค่อยลึง
มื้อนี้บ่แดดทำแม่แม่นแดดนี่
นี่มันมันแรงหยอกผมอยู่มันมาตำฮะ
บ่มีหมองบ่มีหมองด่างหมองลายนะครับ
บ่ครับ
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่สีเท่าเด้อครับบัดนี้แม่เพิ่นเป็นเท่าโบสถ์
เข้าโบสถ์
ทับไปแล้วบ่ครับเนี่ย
เข้าไปแล้วครับ
อืมทับไปแล้ว
สองรอบที่เขารอบสามเนี่ยวันที่
ท้องที่สามเนาะในท้องเนาะ
เจ็ดเนี่ยครับ
เอาครับบัดนี้ขอราคาก่อนครับขายแยกหรือให้จังไหนครับนี่
ขายร่วมก็ได้แยกก็ได้
เอาร่วมมึงเบิ่งครับร่วมมึง
ร่วมผมมาเสียเอาสิบเอ็ด
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับ
บัตรแยกค่อยโทรมาคุยกันเอาเนาะพอเนาะ
อันแยกคอยโทรมาคุยเอาแต่มักลูกก็แยกลูกมักแม่ก็แยก
อ่ะพี่น้อง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเอาผมจะพาเบิ่งว่า แม่นี่เอาเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นทับไอ้เจ้ากัปตันพารวยเด้อครับไว้
ครับ
นี่ครับเจ้ากัปตันพารวยครับจากทรัพย์เจริญฟาร์มครับ ฟาร์มเดียวกันกับไอ้แจ็คพอตดอยลานเนาะครับเนาะนี่ครับ งัวพ่อพันธุ์ดังมาจากกาฬสินธุ์นะครับเนาะเอามาเบิ่งมือทับเพิ่นครับบาดนี่ นี่ครับมือทับไปวันที่สิบหกเดือนเก้าหกสี่นี่ครับ
ครับ
เดือนหกกับเดือนสิบสี่เขาสิบสองเนาะ
ครับครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามเดือน สามารถตรวจได้ด้วยครับนี่
ครับตรวจได้ครับ
พี่น้องสิ
ผมมังไม่ได้ตรวจ
สีมอไปตรวจท้องตรวจได้สามเดือน
ครับตรวจได้
กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดเดือนหก
ครับ
ก็คือหลังสงกรานต์เนาะ
ทางสงกรานต์ครับ
หกห้าครับ
ครับ
เอาแม่นี่มองดีมองเด่นมองงามครับแม่นี่เท่าโบสครับพี่น้อง ได้เท่าโบสมันเต็มนิสัยดีนิสัยเชื่องครับ
ครับ
หน้าตูนโมกู้ขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำ
มีเปิดบ่มีเพีย
สภาพเล็บสวยครับ
มักให้เฮาลูก
เมืองเรื่องงานอาลาดครับ
ลูกมันออก
นมจับติดกันนะครับนม นมจับติดกันบรรทายหนาครับ
ครับ
อ่างเลิกครับมันนี่ท้องสร้างคือกันอีกตัวหนึ่ง เวิงด้านหางกกหางไงเครื่องเพชรดำครับ โอ้กกหางไง ลำหางตรงฝ้อยหางอุลัวย่างงามนะครับ อ่อนเล็บหน่อย ความสูงก็สิอยู่ที่
ร้อย ร้อยสี่สิบห้าครับ
มีร้อยสี่สิบห้า
ครับ
แผ่นหลังกว้างนะครับนี่แผ่นหลังกว้างหนังหนาครับตัวนี้ มองดีมองเด่นเพิ่นผ้าเบิ้งนะครับบัดนี้มองดีมองเด่นเพิ่นอีกมองหนึงคือทรงลูกพี่น้องทรงลูกสุดยอดเลยนะครับเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดได้ไปนะครับกลับไปรุ่นเอานะครับเจ้าพารวยนะครับเนาะ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นลูกสาวเพิ่นแล้วว่าเพิ่นทรงลูกแบบใดครับนี่
ผู้ใดอยากแยกก็แยกให้ได้
ครับแยกให้ได้ ซื้องัว นี่แหละครับดูแม่ดูดูวัวให้ดูหางคือเป็นวานละดูดังให้ดูแม่นี่ ซื้อชุดนี้ไปได้สามตัวครับ
ครับได้สามตัว
ซื้อสองได้สามในราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
พี่น้องหารเบิ้งมาเนี่ยถือตัวละจักบาท หลังงามๆแบบนี้ครับนี่งามๆสวยๆแบบนี้นี่ครับนี่ ผมว่ามันผู้ใดไปเอาต่อก็มีกำไรแน่นอนครับหรือถ้าไปเบิ้งเอาลูกเนาะพอเนาะ
ครับ
เอานี่ครับบัดนี้สิพาไปเบิ้งลูกเพิ่นนี่ครับบัดนี้ คักๆไปนี่กันให้ลูกนี่ สุดยอดครับลูกตัวที่สามในท้องนะพอเนาะ
ครับครับครับ
นี่เอาบัดนี้มาเบิ้งลูกสาวเพิ่นนี่ครับบัดนี้ นี่ คุ้นคือกัน
คุณคือกัน
นี่แดงคักแม่นี่เก็บสีนี่มาตรฐานเลยครับ การเก็บสี ลูกของ
กินยาซ้ำ
ตัวนี้ลูกของกระทิงแดงนะครับนี่ตระกูล เอส เค ครับอ๋อ เอส เค ให้ลูกสีนี่บ่ต้องห่วงนะครับเนาะนี่ เอส เค ห้าสามห้าเด้อครับนี่เจ้ากระทิงแดง จากวิไลฟาร์มครับบัดนี้ มือทาเพิ่นนั่นก็หกสามเห็นแต่หกสามครับนี่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่ามันตกน้ำดีได้ได้มาสำนีปะนะ
มันยัง
มีใบมีเบือไม่หลอดด้วยครับนี่
ครับ
บัดนี้มือ
เดือนกุมภา
มือพอดกุมภาหกสี่
ครับ
กุมภา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาเจ็ดแปดเดือน
ครับแปดเดือน
แปดเดือนครับ
ครับ
โอ้
แต่เป็นปีผมก็ว่ามันสิบ่น้อยแล้ว
โอ้งามแต่แม่นี่ไหมฮะคุณคุณดีซ้ำเนาะ
แม่นพุ่นล่ะ
สูงร้อยสามสิบบ่ได้น้อยเนาะ
ครับร้อยสามสิบ
พุ่นอ่ะ โอ้งามครับงามงามงามผม สีนี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดมาของงามครับนี่มาเอาอยู่นี่ครับนี่
แต่งมัน มันเป็นแบบ
เขาเองซีเลยบ่ครับ
แม่นเขาธรรมชาติ
มันเกิดอยู่นี่เลยบ่ครับ
ธรรมชาติบ่ครับซื้อเขามาคือกัน
ถ้าเกิด ตอนมันน้อยๆบ่ครับเนี่ย
ครับซื้อมาแต่น้อย
โอ้
บ่ได้แต่ง
สภาพด้วยครับ
มันหูหูมันมักหยอกกันบายแห้งมักเนี่ย
ใส่กระดิ่ง
มักรูปมักคำ
เล็บโอ้เล็บสภาพงามเลยครับเล็บ
ครับ
ผมบอลซ่อนแต่สีเมีย <laughs> ผู้ใดอยากได้งวดเก็บสีดีๆครับมาเอาแม่นี่ครับนี่
แต่ว่าแม่บ้านว่าบ่จะขายดอกแต่ว่าผมก็เลยว่าเออ ก็คือมันอยากได้เงินมาใส่เอาวางสิรถไป
อืม ครับแมนแมนแมน
บอกกันแบบตรงๆเลย
แม่นี่นะเลยครับการให้ลูกมาเบิ่งลูกเพิ่นบัดเนี่ยอ๋อนี่นี่ครับซื้องัวไปทับบ่ลูกก็ซื้อส่งนี่ตัวเนาะ นาน้องนุ่นโจโก้ซื้อแม่ที่ให้ลูกเก่งๆสิแหละครับ ก็ได้ไปก็คือกำไรเลยครับก็ไปสร้างเม็ดเงินเฮาต่อไป นี่สุดยอดเลยครับนี่ผมเห็นงัว เก็บสีดีๆมากก็หลายตัวละแม่นี่เป็นงัวที่เก็บสีได้สุดยอดเลยครับโอ้มีหมองเปรี้ยวหมองด่างเลยครับ
บ่มีหม่องได้
สีมีดำตะเล็บกับเครื่องเพชรเพิ่นเนาะ
ครับ
กับใบหูขอบหูแค่นี้มองดำ นี่ครับงัวน้อยอยู่เด้ครับนี่อนาคตไกลครับ
ว่าน้อยล่ะกันได้พอปีมันสิเป็นตัวจังไดอีก
อนาคตไกลอนาคตไกล อ่ะพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับหารกันเอาครับ
ครับ
แต่แม่นี่ก็เฟี้ยเขาแล้วครับนี่ หกหมื่นแล้วละเจ็ดหมื่นแล้วนี่ นี่แม่นี่ผมว่าได้นี่ นี่เฟี้ยเขาแล้วละครับนี่ ส่วนมันได้ทับกับเฟี้ยเขาแสนผลละนี่แม่นี่เนาะ
ครับ
มันงามครับ
บ่ต้องไปว่าได้แท้ละแสนนี่กันน่ะไม่ได้ครับ
ลำโตเกิงดีครับโอ้งามงามแม่นี่เบิ่งแม่เพิ่น <coughs> สีมุมมุมสีแบบนี้แหละครับมันเป็นเท่าโบสถ์มันเลยให้ลูกดี บัดนี้แม่นี่บ่ว่าติพ่อนี่
แม่นี่
แม่พันธุ์บ่
ว่า คือผมว่าอยากเบิ่งมัน
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันก็
อยากเบิ่งลูกอยากเบิ่งลูกมัน
อยากเบิ่งลูกมัน
ว่ามันโตงาม
โตใหญ่โครงสร้าง
หนาใหญ่แดง ตัวนี้แดงซ้ำๆครับ
อ่ามันแดง
แต่ว่าตัวนี้
สีมันได้
<coughs> ตัวนี้แดงงามครับแดงแบบแดงเปเล็ด
ครับ อ่า
ตัวนี้แดงแบบแดงเปียกดูซ้ำๆไหม
ครับแดงซ้ำ
แดงแดงซ้ำนี่
ครับ
ผู้ลางคนมักแดงแบบนี้แต่ว่าผมมักแดงแบบนี้มัน
โอ้
จะ <laughs> มันแดงจัดดี
โอ้แดงจัด
ครับ
ผมก็บ่ค่อยคือว่าง่ายๆว่าเขาก็กลับมาเล่นเรื่องงัวนี่
เออ เออ อ่ะครับ
อ่า
พี่น้องนะครับเห็นมาทุกตัวนี่ ผมผมขึ้นเบอร์ถ่าละโทรมาต่อเอาเด้อครับ
โทรมาหากันคุยกันได้
หรืออยาก มาจับมาบายโมหลุมาเข้ามาเบิ่งกับมาได้เนาะพอเนาะ
ครับ
ออกจากเกษตรไปทาง
ทางจตุ
ห่างจากเกษตรมาจากกิโลครับ
ห่างจากเกษตรประมาณจักห้าโลครับ
ห้าโลแต่พอมาหอดโรงเรียนน้องเศร้าเลี้ยวซ้ายเลยเนาะ
นี่ ครับเลี้ยวซ้ายครับ
อ้าวครับ เส้นทาง
ถ้ามาจากจตุก็
เส้นทางละเอียดจตุ
ยูเทิร์น
เส้นทางละเอียดจตุเนาะ
ครับเลย
มาหอดโรงเรียนน้องเศร้าแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
เข้ามาสวนนี่เนาะ
ครับ
ไอ้พอสวนไอ้เขาเข้าเป็นอิหยังก็ครับฟอยเพิ่นผู้พี่น้องฟังเบิ่ง
ผมเป็น อ่า
สวน
ว่าง่ายๆว่า เขาเจ้ามาตั้งให้ผมเป็นปราชญ์ชุมชน
โอ้
เป็น ว่าง่ายๆว่าเป็นผู้สอนเศรษฐกิจพอเพียงหรือ
อืม
ไปเป็นวิทยากรอยู่ในระดับ จังหวัด
อืม
ไปสอนอยู่ค่ายทหาร หลายเดือนแล้วครับ
อีพ่อยางมาทางพี่กันเลยครับยางมาทางนี้ครับเออเอา
เราผมก็อยากให้คนได้เรียนรู้นำ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้การแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเงินทองบ้านเฮานี่ มันต้องคิดให้มันถือเดี๋ยวนี้ผมเฮ็ดนำศาสตร์พระราชาคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
ผมได้ประโยชน์มีอ่าเรียกว่าพ่ออยู่พ่อกิน
อืม
อย่าว่ามีเถอะเนาะบ่มันบ่ได้รวย
ครับครับครับพ่ออยู่พ่อกิน
แต่พ่อได้กิน
ครับ
แล้วผมก็เฮ็ดแล้วก็สามารถมีเป็นแหล่ง ประชุมอบรม ดูงานหรือกันอยากศึกษางานกันอยากรู้มีความรู้โดยเฉพาะเรื่องของต้นไม้
อืม ครับ
เลี้ยงผมเลี้ยงมาสุแนว
ครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แต่ว่า ว่าที่หยุดแล้วล่ะบาดนี้พอดี อ่าสวนมันเป็นสวนผลไม้
เออ
ผมซื้อ ฝุ่นเดือนละ ร้อยกระสอบ
ครับ
ซื้อฝุ่นงัวนม
ครับเอาอัน
บาที่นี่หญ้ามันหลาย
<coughs> อีพ่ออัน
ครับ
บริเวณของเฮานี่ทั้งหมดจากไรครับ
ประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบครับ
สามสามสิบเกือบสี่สิบพ่อแบ่งเฮ็ดอหย่างเนี้ยครับหนึ่งไฮหน้าจากไรครับหน้า
ยังไงหน้าให้หน้ากาเดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่สิบไร่ครับ
จากไรครับ สิบไรนี่บ่อสาบ่อดีครับจากไรบ่อ
บ่
บ่อน้ำ
คือบ่ปลาเนี่ยมันประมาณจาก เกือบสิบไร่
เกือบสิบไร่
อ่า
นอกนั้นที่เหลือกับปลูกผลไม้บ่ครับ
อันนี้ งานปลูกผลไม้
แล้วก็เฮาก็มีไอ้โรงหอประชุมเนาะ
มีหอประชุม
เป็นว่าหมองเฮานี่เป็นศูนย์เรียนรู้ทางเทคโนโลยีเนาะครับเนาะของ
ผมอยากให้คนมาเรียนรู้
โอ้ใหญ่คนมาเบิ่ง
อยากมาเบิ่งบ่ต้องเสียค่ามาเบิ่งก็ได้
บ่เสียค่าหยังว่าแตมาเขามาเบิ่ง
ว่าการมาประชุมกันเก้าคนสิบคนนี่
อืม
เอาปลานี่ปลาอยู่ในสวนผมนี่ปลาหาบ่อนี่
อืม
ผมสิเอาขึ้นเลี้ยงเลย
โอ
บักฮุ้งบักพริกบักเขือบ่ต้องไปซื้อเราก็อยู่นี่เขารับรองว่าเป็นพืชผักผลไม้
้ อืม
อ่าปลอดสารเคมีระดับดีเยี่ยม
ครับครับก็ฝาก
ครับ
พี่น้องกดติดตามกด Subscribe ให้นั่นนอนทั่วพี่น้องเด้อ อาจารย์ง่วงงามๆครับเอาน้ำพอสังคมอาจารย์สังคมนี่นะครับเนาะ บัดนี้ก็ พอกันชิมหนาชิมไหมนะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
คลิปนี้ผมมานั่นทั่วกับไปคุณพ่อสังคมนะครับสวัสดีครับ
ครับ